ถ้าวันนี้ครับคุณเทรดเสียแล้วมีอาการจิตตกนะครับมีอาการซึมแล้วก็เครียดไม่รู้จะไปยังไงต่อนะฮะมาดูวิดีโอนี้กันเลยนะครับว่าผมจะสอนวิธีการปรับสภาพจิตใจให้กับคุณได้ยังไงบ้างนะครับเพื่อทำให้คุณเนี่ยสามารถไปเทรดต่อได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีกำไรในการเทรดในครั้งต่อไปด้วยนะฮะมาครับถ้าเกิดว่าพร้อมจะเรียนเนื้อหาในวิดีโอนี้แล้วนะครับพิมพ์มาหน่อยนะฮะว่าพร้อมแล้วกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยละกันนะฮะโอเคครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเทรดเสียจิตตกเราจะปรับสภาพจิตใจกันยังไงนะฮะปัญหานี้เทรดเดอร์ทุกคนเคยเจอเนาะคุณผมเองก็เคยเจอเหมือนกันนะครับมาเรามาดูกัน ปรับยังไง อย่างแรกนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าต้นเหตุของปัญหาจริงๆแล้วมันคืออะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น 1. ต้นเหตุของความที่เรารู้สึกแบบ เสียใจมากๆเนี่ยเราค่อยๆคิดตามนะมันเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าครับเป็นเพราะว่าเรามีความคาดหวัง ใช่ไหม คาดหวังแล้วก็ อยากได้กำไร จริงไหมครับเรามีอาการนี้อยู่คาดหวังแล้วอยากได้กำไรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาดหวัง พอผิดหวังแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกยังไง เสียใจจริงป่ะมันเหมือนคนอกหักจริงไหมครับแสดงว่าต้นตอทั้งหมดเนี่ยมาจากการคาดหวังตั้งแต่แรกว่าเราจะต้องได้กำไรนะเราจะต้องชนะนะหรือมันเป็นความคาดหวังที่แบบการเทรดเป็นชีวิตของคุณการเทรดเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะครับหรือว่าการเทรดตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแต่บังเอิญว่ามันเสียความฝันคุณพังทลายเป็นประมาณนี้ใช่ไหมมาจากความคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับว่าคุณต้องไม่คาดหวังอะไรกับมัน โอเคนะทำตามผมอย่างนี้นะครับแล้วคุณจะดีขึ้น คุณต้องไม่คาดหวังก่อน ไม่คาดหวังกำไรกับมันเลย ไม่คาดหวังให้มันเป็นเหมือนกับ ที่สุดของชีวิตคุณคุณไม่ต้องไปคาดหวังแบบนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดคุณถามผมว่าเอ้ามาเทรดแล้วไม่คาดหวังกำไรแล้วให้มาเทรดทำไม โอเคมันทำอย่างนี้ครับมันมีวิธีการของมันเนาะ ผมเองนะครับผมต้องเล่าอย่างนี้ว่าผมเองเวลามาเทรดเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่าวันนี้จะต้องได้กำไรเท่าไหร่หรือเป็นอะไรยังไงนะครับคุณต้องโฟกัสแบบนี้ครับแค่มาเทรดเพื่อทำตามแผนเท่านั้นเอง โฟกัสทำตามแผน เท่านั้นนะครับหรือทำตามระบบเทรดอันนี้สำหรับคนที่มาเทรดแล้วมีระบบเทรดอยู่แล้วจริงไหมคุณจะสามารถทำตามระบบเทรดได้นะครับแต่คนที่ไม่มีระบบเทรดเลยไม่รู้จักเลยว่าระบบเทรดคืออะไร TPSL เป็นยังไง ไปเรียนนะครับต้องไปเรียนคุณต้องไปเรียนการเทรดที่เป็นระบบแล้วมันจะดีขึ้นมากๆนะครับ นี่เนาะเราไม่ต้องมาโฟกัสครับว่าจะต้องได้เงินเท่าไหร่โฟกัสแค่ว่าทำตามแผนแค่นี้พอแล้วนะครับและเวลาที่เราทำตามแผนเนี่ยมันก็จะมีทั้งกำไรและขาดทุนจริงไหมให้คิดอย่างนี้นะ เวลาจะมีกำไร มีขาดทุนใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าวันนี้เราทำตามแผน คุณภูมิใจได้เลย ไม่ว่าจะกำไรก็ให้ภูมิใจกับตัวเองว่าโอเคทำตามแผนภูมิใจดีมากนะฮะหรือขาดทุนคุณก็ต้องคิดว่าภูมิใจที่ได้ทำตามแผน โอเคไหมครับมันดีกว่าการที่คุณไปขาดทุนกับท่าเทรดแปลกๆของคุณหรือว่าไปขาดทุนกับการที่คุณไม่ทำตามแผนและมันคือการขาดทุนหนักเพราะฉะนั้นเชื่อผมใช่ไหมว่าถ้าคุณทำตามแผนสุดท้ายรายเดือนคุณจะเหลือกำไรเชื่อแบบนี้ไหมครับ มันต้องเชื่อดิเพราะว่าคุณเก็บสถิติมาแล้วนะครับคุณ backtest ระบบเทรดตัวเองมาแล้วจริงไหมว่าสุดท้ายแล้วรายเดือนเนี่ยถ้าเกิดคุณทำตามแผนคุณก็จะกำไรนะเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องโฟกัสที่กำไร ไม่ต้องคาดหวังกับมันตั้งแต่แรกโฟกัสแค่ทำตามแผนแล้วจบกับมัน อีกหนึ่งอย่างครับที่จะช่วยลดความคาดหวังเนาะก็คือว่า แบบนี้นะครับมีรายได้หลายทาง ช่วยได้นะครับ ทำไมถึงต้องบอกว่าให้มีรายได้หลายทางเพราะลองคิดดูนะถ้า วันนี้ครับคุณลาออกจากงานประจำมาเพื่อเทรดอย่างเดียว คุณก็จะคาดหวังกับมันมากๆเลยจริงไหมคุณจะคาดหวังว่าโอ้โหสิ่งนี้มันจะช่วยครอบครัวคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณเทรดเสียหรือติดดอยหรือมีปัญหาหรือว่ามีปัญหากับโบรกเกอร์หรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดคุณซึมไหมคุณเครียดไหม มันเป็นอะไรที่เสียไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันเครียดมากๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเทรดแค่อย่างเดียวนะอันนี้ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อน นะครับทำหลายๆอย่างคุณจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับคุณอาจจะมีธุรกิจ1อย่างทำงานประจำ1อย่างและเทรดอีก1อย่างนะค่อยๆหาไปและค่อยๆเดินนะครับคุณจะลดโอกาสความเครียดตรงนี้ลงได้นะฮะ โอเคเรื่องนี้เราผ่านกันไปเนาะถือว่าเข้าใจแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเกิดคุณจะไม่จิตตกอีกนะคุณต้องปรับภาพรวมทั้งหมดตรงนี้เลยถ้าเราไม่ปรับสิ่งที่เราคาดหวังตรงนี้นะมันก็จะเป็นปัญหาเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไขเรื่องความคาดหวังเนาะแล้วคุณจะดีขึ้นนะฮะ ต่อไปนะครับพอ ปรับอะไรกันต่อ นอกจากปรับเรื่องความคาดหวังนะครับ นี่เนาะ2 Mindset นะครับ Mindset เรื่องธรรมชาติการเทรดละกันให้คิดอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่คุณจะมีได้มีเสียนะครับการเทรดเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับยังไม่มีใครเลยที่ชนะตลอดโดยที่ไม่แพ้จริงไหมอันนั้นมันต้องเก่งมากนะครับมันต้องเป็นอัจฉริยะมากๆแต่เราถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมันมีได้มีเสียอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ทำใจนะครับสบายๆคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะให้เรามาฝึกกันเนาะฝึกเรียนรู้เรื่อง ของจิตของผู้ให้ถ้าเกิดคุณฝึกแบบนี้ได้นะคุณจะมีความสุข คุณจะสบายใจมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำว่าจิตของผู้ให้นะครับ แบบนี้ครับคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าวันที่เราเทรดเสีย แสดงว่ามันก็มีคนได้เงินจากที่เราเทรดเสียถูกต้องไหมเพราะว่าการเทรดตรงนี้นะครับการที่เราได้กำไรมาเนี่ยคือเราก็ได้เงินของคนที่เทรดเสียมาจริงไหมครับ เวลาที่เราเทรดเสียให้เราคิดอย่างนี้ครับว่า ขอให้คนที่เทรดได้มีความสุข มีความสุข ใช้แบบนี้ครับ คิดซะว่าเราทำบุญใช้แบบนี้ดีกว่าไหมคิดซะว่าเป็นการฝึกขัดเกลาจิตใจตัวเองให้รู้จักถึงการสละทรัพย์สินของตัวเองได้นะครับแต่ผมก็เข้าใจคุณนะว่า คุณเนี่ยไม่ได้มาแบบเพื่ออยากจะมาสละทรัพย์ตรงนี้จริงไหมครับคุณมาเพื่อจะมาเอาคุณลองคิดดูดิทุกคนคิดเหมือนกันนะครับว่ามาเพื่อจะมาเอาอย่างเดียวเลยมันทำให้เกิดความโลภ ความโกรธนะครับเห็นไหมความโกรธโกรธตลาดเวลาเสียคุณโกรธ ถ้าเกิดคุณไม่ปรับตรงนี้นะถ้าเกิดคุณเสียแล้วคุณโกรธนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะเอาคืนเวลาที่คุณเอาคืนคุณก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสุดท้ายเป็นไงครับล้างพอร์ต คุณอยากจะหยุด loop การล้างพอร์ตตรงนี้ไหมถ้าอยากจะหยุด loop นะครับคุณต้องปรับจิตตัวเองปรับสภาพจิตนะครับเป็นจิตของผู้ให้ อวยพรคนอื่นซะอวยพรคนที่เทรดได้โอเคไหมครับเวลาที่คุณเสียโอเคคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรมันก็เสียตามแผนนะครับแล้วก็ขอให้คนที่เทรดได้กำไรไปเนี่ยขอให้เขามีความสุขขอให้เขาใช้เงินให้เกิดประโยชน์กับชีวิตเขามากที่สุดละกันอวยพรไป รู้ไหมครับว่าการอวยพรแบบนี้สิ่งที่สะท้อนกลับมาหาเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราเนาะครั้งหน้าเราเทรดได้แล้วก็จะมีความสุขนะครับเทรดเสียแล้วก็จะทำใจได้เราจะตัดได้เร็วเราจะปล่อยวางได้เร็วนะครับใช้วิธีการนี้โอเคนะmindset เวลาที่เราเทรดเสียนะครับ อย่างต่อไปนะครับอย่างที่3อย่างที่3ตรงนี้นะครับก็ จะลงลึกแล้วนะครับลงลึกไปแล้ว เรื่องของ <coughs> หยุด สิ่งที่ทำให้เสื่อม มาดูกันไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เสื่อม คุณลองบอกผมนะครับอะไรทำให้คุณเสื่อมในการเทรด ยกตัวอย่างเช่น 1เสพติดมากเกินไปเห็นไหม เสพติด การเทรดเสื่อมไหม <coughs> ก็เสื่อมนะเพราะว่าคุณเล่นบ่อยๆใช่ไหมครับพอเล่นบ่อยๆมันก็อยากเล่นอีกได้แล้วก็ไม่หยุดมันก็อยากเล่นอีกสุดท้ายมันจะเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว หยุดวิธีการที่ทำให้เราเสพติดการเทรดนะครับหยุดพฤติกรรมที่เทรดบ่อยๆหยุดให้ได้นะครับหรือคุณไปหาระบบเทรดก็ได้ไปหาระบบเทรดที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเทรดแบบ ไม่ต้องเทรดบ่อยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มีนะครับ ผมมาทำ อันนี้แล้วผมรู้สึกว่า ผมชอบมากๆนะครับเป็นอันนี้นะครับเป็น Forex เทรดข่าวซึ่งผมชอบตรงนี้มันเพราะว่า มันทำให้ผมไม่ต้องเสพติดการเทรดนะฮะใน1เดือนเทรด5ครั้งเองแต่ว่ามันมีอัตราชนะถึงประมาณ 80-90% เลยนั่นหมายความว่าผมเล่นแค่5ครั้งอะต่อเดือนนะสบายใจมากชิลๆมากนะครับและสุดท้ายมันเหลือกำไรในรายเดือนซึ่ง skill ตรงนี้ใครที่ยังไม่มีใครที่ยังไม่ได้เรียนกับผมตรงนี้นะครับอยากให้เรียนมากๆเลยไม่ใช่อะไรนะคือมันดีจริงและมันช่วยคุณได้นะครับมันลดพฤติกรรมการเสพติดการเทรดได้คุณลองดูระบบเทรดที่คุณใช้อยู่ณขณะนี้นะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องจ้องกราฟตลอดเลยคุณต้องดูมันบ่อยๆหรือคุณต้องตาม sig บ่อยๆนะครับ อารมณ์ของคุณเป็นยังไง คุณจะแบบว่าอยากได้ตลอดเวลาจริงไหมคุณจะแบบกลัวตกรถกลัวไม่ทันอยากได้กลัวเสีย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดกลับมาตรงนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าคุณควบคุมปริมาณการเทรดได้ล่ะ ควบคุมรอบการเทรดได้ มีวันเวลาชัดเจนในการเทรดนะครับ แล้ว อัตราชนะก็ดีด้วย รายเดือนเหลือด้วยแบบนี้คุ้มไหมนะฮะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุ้มนะครับ คุณสามารถสมัครมาได้เลยที่คอร์สนี้นะครับ คอร์สออนไลน์ Forex เทรดขาวนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ Line @ชนะกันนะครับ ไลน์นะ เดี๋ยวผมเขียนไลน์ให้นะ ใครที่สนใจ โอเค ไปกันต่อนะครับ นี่นะ ใครสนใจนะครับ แอดมา Line @ชนะกันนะครับ CHANAGUN นะครับ มาตรงนี้นะฮะ เรามาคุยกันในเรื่องของหยุดสิ่งที่ทำให้เราเสื่อมจริงไหมก็คือการเสพติดนี่แหละมาทำให้เราเสื่อม มีอะไรครับที่ทำให้เราเสื่อม ก็คือ พฤติกรรมใช่ไหมครับ พฤติกรรม ที่ไม่ทำตามแผน ปกตินะฮะ คุณรู้ทุกอย่างเลย คุณมีแผน คุณมีวิธีการเทรดหมด แต่ไม่ทำตาม นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าทำไมเราถึงไม่ทำตามแผน ทำไมเราถึงนอกแผน ทำไมเราถึงกลัวมันนะครับ แล้วคุณหาวิธีการที่จะหยุดตรงนั้นให้ได้นะครับ หรือทำยังไงก็ได้ให้คุณสบายใจที่สุด อาจจะลดเงินทุนลงไหม อาจจะลดปริมาณการเทรดไหม เพื่อทำให้ตัวเองสามารถถือระยะกำไรได้ ประมาณนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้วิธีการเทรดที่ง่ายๆ สบายๆนะครับ มีรอบเทรดชัดเจน เทรดประมาณ 5 ครั้งต่อเดือนเนาะ แล้วก็อัตราชนะสูงรายเดือนเหลือกำไร ผมใช้วิธีการนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นวิธีการที่ ง่ายที่สุดตั้งแต่ที่ผมเทรดมาแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยแหละ เรียนเทรดขาวนะครับ Forex เทรดขาวเนี่ยช่วยชีวิตนักเรียนหลายๆคนนะครับ เรียนกับผมเนี่ยหลายหลายคนแล้วนะ และหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะครับ มีรีวิวเต็มไปหมดเลย นะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะสมัครมาได้นะฮะ ที่ Line @ชนะกัน ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของจะมาบอกคุณนะว่าวิธีการ เทรดเสียแล้วเราจะปรับจิตตัวเองยังไงนะครับ ก็คือมันต้องเริ่มตั้งแต่ mindset ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะ แล้วก็ที่เหลืออยากจะฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าใครที่เทรดเสียและจิตตกอยู่นะครับ ผมอยากให้คุณพัก ไม่อยากให้คุณรีบที่จะเอาคืนนะ อยากให้คุณพักวางใจสบายๆนะครับ แล้วมาทบทวนตัวเองว่าเราพลาดเพราะอะไร แล้วค่อยกลับไปเทรดใหม่อีก แต่ว่าอาจจะลดจำนวนลงครึ่งหนึ่งเพื่อค่อยๆเรียกความมั่นใจกลับมาก่อนนะครับ หรือก็มาเรียนเทรดขาวกับผมก่อนจะได้มีความมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจในรายละเอียดคอร์สเรียนก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะฮะ Line @ชนะกันนะครับ @chanagun เจอกันในคอร์สเรียนนะครับ สวัสดีครับ